นะคะเพื่อนำรายได้สนับสนุนเข้ากองทุนคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตท่าตูมนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะในโอกาสนี้นะคะ
ครับขอเรียนเชิญ
เรียนเชิญหัวหน้าส่วน
สวัสดี
หัวหน้าส่วน
นะครับ
ราชการ
ราชการระดับ
ทุกๆท่าน
ระดับ
อำเภอ
นะครับ
อำเภอนะคะ
นะครับด้าน
สวัสดีนะครับ
ที่
ล่าง
ทุกๆกำลังใจ
ด้านล่างได้เลยนะคะ
บริเวณด้านหลังนายอำเภอนะครับขออนุญาตเรียนเชิญ
ตั้งแถวด้านล่างเลยนะคะ
ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับในระดับอำเภอทุกภาคส่วน
ที่เห็นแล้วอ่าที่เห็นแล้วท่าน
นะครับ
ธกสหนองตาดนะคะ แล้วก็ประมงอำเภอนะคะพัฒนาการอำเภอนะคะ
บรรยากาศ นะครับอยู่ที่ หมู่บ้าน
ครับ
หัวหน้าส่วนระดับอำเภอเรียนเชิญด้านล่างเลยนะคะตั้งแถว
ช้าง นะครับศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านช้างหรือโลก
ด้านหลังนายอำเภอ
ด้านหลังอำเภอค่ะ
ของช้างนั่นเองนะครับ
นะครับแล้วก
สถาน็ที่นี้นะครับ
ในส่วนของ
วันนี้ก็มี
หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดนะครับก็จะขออนุญาตเรียนเชิญด้านบน
กิจกรรมนะครับ
เพื่อความ
เวที
เพื่อความเรียบร้อยนะคะ
นะครับ ครับ
ให้ด้านล่างครบก่อนนะคะ
นี่กิจกรรม นักวิ่ง
ด้านทิศตะวันออกยังมีพื้นที่อยู่นะคะ
นะครับหรือ
จัดลำดับความสูงต่ำก็ได้ค่ะซ้อนได้นะคะ
หรืองานเดิน วิ่งนะครับการกุศลนะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสนะครับ
ครับช่วงนี้เราเตรียมความพร้อมสำหรับพิธีเปิดนะครับในงานท่าตูมช้างรัน สองพันยี่สิบสาม งานเดินวิ่งการกุศล
น้องช้างก็มากัน
เพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสนะครับโดยคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอท่าตูมตอนนี้
ตอนนี้ก็หลายเชือกแล้วนะ
ท่านคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอท่าตูมนำทีมโดยท่านรองรัฐจงอุตสาท่านนายอำเภอท่าตูมรวมถึงหัวหน้าส่วนราชการในระดับอำเภอทุกภาคส่วนนะครับได้เตรียมความพร้อมด้านล่างนะครับเพื่อที่จะทำพิธีเปิดนะครับในงานท่าตูมช้างรัน สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่หนึ่งในวันนี้นะครับนะฮะก็เราได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับท่านท่านสรศาสตร์
นักวิ่งนะครับมาประมาณ
ท่านสร
ศรี
สองพันถึงสามพัน
ศาสตร์ศรีเพ็งค่ะ
ศรีเพ็งนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านได้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในครั้งนี้นะครับ
ท่านนะครับนักวิ่งนะครับ
ค่ะอีกสักครู่หนึ่งนะคะท่านบันทึกภาพด้านข้างอยู่ถ้าท่านพร้อมแล้วจะเรียนเชิญหัวหน้าส่วนระดับจังหวัดขึ้น
ใช่แล้วก็
เยอะมากครับ
ตั้งแถวด้านบนด้วยนะคะ
ใช่ครับส่วนในส่วนของนักวิ่งระยะ สิบสี่ กิโลเมตรตอนนี้เตรียมความพร้อมไว้อย่างเต็มที่แล้วนะครับแล้วก็มีนักนักกีฬานักวิ่งประเภทห้ากิโลเมตรก็เตรียมความพร้อมเยอะแยะเช่นกันนะครับตอน
น้องช้างก็พร้อมแล้วน้องช้างพร้อมที่จะ รอเปิดงานนะครับ
ใช่ค่ะเราจะมีการปล่อยตัวเพื่อสร้างตำนานก่อนนะคะ
นี้ อ่าฮะ
ค่ะปล่อยตัวช้างนำขบวนไปก่อนแล้วก็ค่อยมอบตามลำดับนะคะเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดด้านหลังนะคะ
นะครับ ครับก็ ลำดับต่อไปก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับท่านสรศักดิ์ศรีเพ็งนะครับด้านบนเวทีท่านหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดนะครับท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านอดีตนักกีฬาท่านสุพลเสนาเพ็งนะครับท่านรองนายแพทย์ท่านหัวหน้าส่วนราชการต่างๆในระดับจังหวัดด้านบนเวทีนะครับ
น้องจอยมาด้วยน้องจอย จอยมาด้วยจอย เมย์
ค่ะขอให้เวทีนิ่งแล้วก็บันทึกภาพสักครู่หนึ่งนะคะเราขยับลงมาทางนี้ค่ะ
เป็นไงลูก นะเมย์ เมย์จ๋าก็มาด้วยครับเมย์ เมย์จ๋า เมย์เอ้ย
ครับ
ค่ะ
ก็
ถ้า ตากล้องถ้าได้ภาพ center แล้วก็แจ้งด้วยนะคะเรียนด้านเรียนเชิญด้านนี้ค่ะ ค่ะ
ครับก็ลำดับถัดไปครับก็จะเป็นการกล่าวรายงานนะครับโดยท่านนายอำเภอท่าตูม
ค่ะขออนุญาตเข้าสู่พิธีเปิดนะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองรัฐจงอุตสาหค่ะนายอำเภอท่าตูมนะคะเป็นผู้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านสรศักดิ์ศรีเพ็งรองผู้ว่าราชการคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอท่าตูม ได้กำหนดจัดกิจกรรมเพื่อเป็นการจัดหาทุนสาธารณประโยชน์ เพื่อเป็นกองทุนใช้ในกิจกรรมต่างๆภายใต้แนวคิดคนท่าตูมดูแลกัน ในการนี้จึงได้จัดกิจกรรมการวิ่งการกุศลขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อประชาสัมพันธ์งานสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอท่าตูมให้เป็นที่รู้จักของประชาชน โดยเฉพาะอำเภอท่าตูมเป็นถิ่นช้างใหญ่ เป็นช้าง
สามีพร้อมยังไง เมย์พร้อมยังครับ แสนคูณพร้อมยังแสนคูณ นักวิ่งเออนักวิ่งก็พร้อมแล้วครับนักวิ่ง เอ่อพร้อมที่จะปล่อยตัวนะครับ ครับผม อาเมยิ้มหวานลูก อาเมยิ้มหวานลูก ยิ้มสวยๆลูกเออคุณแม่ถ่ายรูปหน่อย เมย์ยิ้มหวานลูก ยิ้มเมย์ยิ้ม ยิ้มสวยลูก คุณ ยิ้มเมย์ยิ้มยิ้มลูก ยิ้มหวานเมย์ยิ้มสวยๆลูก สวยมากเลยครับ กับแสนคูณเอ้ยกับยอดทองนะครับยิ้มหวานตอนนี้ โอ้โหตอนนี้กำลัง action ยิ้มหวานก่อนนะครับ <laughs> นี่ โอ้ เอาเมย์ยิ้มหวานลูก เมย์ยิ้มหวานลูกยิ้มยิ้มสวยลูกยิ้มเลย ยิ้มเลย เมย์ยิ้มใหม่ลูกยิ้มใหม่ยิ้มเมย์ยิ้มยิ้มยิ้มบุญสุด ยิ้มลูกยิ้มเลย ยิ้ม โอ้โหอ้าปากใหญ่เลยเมย์ เมย์ยิ้มหวานลูก ยิ้ม โอ้โหว่าเมย์ยิ้มจนปากแห้งแล้วว่าเมย์ ตอนนี้กำลังถ่ายรูปกับนักวิ่งก่อนนะครับน้องๆช้าง น้องๆช้างก็มากันหลายเชือกอยู่นะครับตอนนี้ นะครับ
พิธีเปิดงานท่าตูมช้างรัน สองพันยี่สิบสาม นะครับ
ค่ะในโอกาส
วิ่งชมเข้าที่นี่แล้วนะครับขอเสียงประมือดังกับการเปิดงานครั้งนี้ด้วยครับ
ค่ะแล้วอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราก็จะเรียนเชิญท่านประธานนะคะท่านสรศักดิ์ศรีเพ็งไป
ยิ้มหวานเมย์ยิ้ม พร้อมยังเมย์
ณจุดปล่อยตัวนะคะหน้าขบวนช้างแล้วก็จะทำการปล่อยตัวช้างและขบวนเพื่อบันทึกภาพก่อนแล้วก็จะกลับมาที่จุดสตาร์ทอีกครั้งหนึ่ง
เมย์จ๋าว่าหนูพร้อมแล้วหนูพร้อมตั้งนานแล้ว
ครับ
นะคะทีมสิบสี่กิโล
พร้อมแล
เรียนเชิญ
รออยู่ค่ะ
้
ครับ
เรียน
วนะครับ
เรียนเชิญท่านรองผู้
เชิญ
พร้อมหรือยังครับ
ว่า ท่านหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาต
ท่านหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอนะ
พร้อมยังครับ
นะคะ
ครับที่บริเวณ
ตั้งแถวด้านหน้า
เมื่อท่านประธานมาถึงนะคะ
จุดปล่อย
ท่าน
ปล่อย
ตัว
จะถ่าย
ตัว
นะครับซึ่ง
ภาพก่อนนะคะแล้ว
นะคะ
อย่างที่
เราจะ
น้องช้าง
บอกครับ
นับเขาดาวนะคะ
รออยู่แล้วนะคะ
แล้วก็กำหนดแต่แค่หนึ่งตัวเพื่อให้น้องช้างวิ่งนำแล้วก็
น้องช้างรออยู่แล้วหลายๆเชือกเลยทีเดียว นะครับแล้วก็
นะคะ
เก็บภาพความประทับใจแล้วท่านจะนั่งรถรางกลับ
นักวิ่ง
ค่ะ
สำหรับนักกีฬา
มาเปิดตาปล่อยตัวทุก
ฟัน
นักวิ่ง
ท่านนะคะ
รัน
ประเภท
ใช้เวลา
ห้า
ฟัน
ไม่นาน
กิโล
รันดีมากๆแล้ว
นะคะ
ค่ะตอนนี้อยู่ระหว่างการบันทึกภาพนะคะขอเคลียร์ตรงนี้ด้วยนะคะขอเคลียร์บริเวณด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ
วันนี้ ใช่ แล้วก็
ว้า
อีกสักครู่หนึ่งค่ะน้องฟางค่ะ
ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
ขออนุญาตส่งไมค์ให้น้องฟางค่ะเชิญ
อ่
ค่ะ
ค่ะ
าส่งไปต่อให้น้องปางด้านนู้นเลยครับเชิญเลย
ค่ะขอบคุณพิธีกรกลางนะคะคุณครูรุ้ง
ขอเพิ่ม
ครับ
นภานะคะ
เสียงให้น้องฟางด้วยไหมคะ
แล้วก็ท่านผอภพธรรมนะคะสำหรับ หน้าเส้นนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตชี้แจงพี่ๆนักวิ่ง สิบสี่ กิโลนะคะ ท่านประธานนะคะ แล้วก็หัวหน้าส่วนนะคะจะ พี่ๆนักวิ่ง สิบสี่เค อย่าเพิ่งสตาร์ทนะคะ ให้ให้ท่าน เสื้อเขียวไปก่อนนะคะ
นักวิ่งนะครับพร้อมแล้วตอนนี้กำลังเก็บภาพบรรยากาศนะครับ
ถ่ายภาพเสร็จนะคะ เราจะนับเขา
น้องๆช้างก็ว่างเลยเอ้ยพร้อมแล้ว
ครบ หนึ่งศูนย์นะคะ เสียงแตรลมจะดังนะคะน้องช้างจะวิ่งนำแล้วก็
นะครับ
ท่านประธานแล้วก็
น้องช้างก็พร้อมกันแล้วนะครับ เป็นนักวิ่งนะครับไม่ใช่ช้างป่านะครับตอนนี้นักวิ่ง นะครับน้องๆช้าง <laughs> เออจะให้น้องช้างครับเปิดงานนะครับ น้องช้างนะครับเปิดงานวิ่งก่อนนะครับ เออโอ้ใครมาช้าใครมาหลังสุพจน์ครับ <laughs> อ่าน้องๆช้างพร้อมนะครับพร้อมที่จะเปิดงานแล้วครับน้องช้าง นี่พร้อมยังมี อ่า <laughs> ไปแล้วครับไปแล้ว นักวิ่งพร้อมแล้วครับนักวิ่ง แซงแล้วครับแซงแล้ว โอ้โหบรรยากาศนะครับ นักวิ่งเออบอกเลย โอ้ สุดยอดเลยนะครับเปิดงานแล้วน้องๆช้างนะครับเปิดงาน นี่ เอ้ย เออ นักวิ่งออกมาแล้วครับนักวิ่งนะครับ ปล่อยนักวิ่งออกมาแล้ว สู้ๆครับ นะครับ <laughs> มีนักวิ่งมีวิ่งจนหายปอกขาครับ โอ้ปอกขาหายข้างหนึ่งครับ ขอบคุณนะครับ ทุกๆท่าน ขอบคุณ นะครับ ทุกทุกกำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ